สวัสดีครับแฟนเพจคนส่องไพรนะครับกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ เมื่อนี้นะครับผมสิพา ทุกท่านนะครับเป็นแฟนๆเนี่ยมาพบกับป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่บ้านหนองบัวนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ชุมชนแห่งนี้มีกระบวนการวิธีการในการรักษาไม้นะครับป่า ชุมชนของเขานะครับ1,200 ไร่นะครับโดยเฉพาะไม้พะยูง นะครับมีหลายที่สุดนะครับ ชุมชนจะหนีอาสานะครับโดยใช้รถซาเล้งนะครับในการขี่ลาดตระเวนเบิ่งป่าเจ้าของ นะครับซึ่งทำให้ป่าเขาเนี่ย นะครับมี
แล้วนะครับ
ใส่ GPS น้อยรถบ่
ความอุดมสมบูรณ์และก็รักษาไม้พะยูงไว้ได้ครับ
แตกต่างจากฮอยซาเล้งนี่นะ โดยเฉพาะช่วงถ้ามันมาหน้าฝนนี่เนาะมัน ส่วนมากมันสิมาตัดฝนตกอะมันกะว่าคนบ่ได้ยินน่ะ เมื่อใดฝนตกเมื่อใดลมแรง ฮอยรถมันก็สิ ฝังลงลึกเนาะตอนมันหนักล้อมันหนักมันก็สิ ฮอยรถก็สิมันออกง่าย ค่อย ถ้าฮอยรถไปทำไม ไม่มันต้องรถแล้ว
ชาวบ้านครับก็ร่วมตัวกันเป็นคณะกรรมการป่านะครับใส่ซาเล้งในการลาดตระเวนป่า นะครับเมื่อนี้ผมก็มีโอกาสครับพี่น้องได้พานั่งซาเล้งครับ เบิ่งป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่นะครับ
ล้วน
บ้านหนองบัว
ถนนครับ
นะครับก็มีไม้ หลากหลายชนิดครับ ไม้พะยูงก็มี นะครับเส้นทางมองนี้นะครับเบิ่งแล้วก็
พายุหมู่นี่มันหมู่มัน
มันเป็นเส้นทางที่เขาใส่สำหรับ
ส่วนมากมันสิอยู่หลายฝั่ง
ขี่ซาเล้งนะครับ
ทาง ตะวันตก
ในการลาดตระเวนแล้วครับพี่น้องก็ใส่เส้นทางนี้แหละในการหาอยู่หากิน นะครับนี่เบิ่งต้นไม้นะครับต้นดุมงัวนะครับเบิ่งเป็นถ้ำ นะครับเห็นแล้วก็ มันก็เป็นธรรมชาติที่ประดิษฐ์ขึ้นนะครับ ให้ความ
อันนั้นเป็นหยัง
เกิดว่าความสุขนะครับให้ความงามนะครับ ก็เอิ้นว่าความสุข
นะครับ
ข้างหน้านี่คือหยัง
ทางใจนะครับมาเที่ยวป่ามาเบิ่งป่าก็เห็นสิ่งที่เกิดความงดงาม
โอ้นั่นบ่เป็นกุฏิ เขาครับ
มีพระ
นะครับเกิดขึ้นในป่า
บ่มีหรอกครับอยู่ข้างนี้
นะครับ
แล้วก็เป็นฐานเรียนรู้เนาะ
นอกจากพันธุ์ไม้ครับก็มีพวกสัตว์ป่าต่างๆนะครับหลากหลายตรงเช่นกระรอก
ปริมาณสัตว์ป่ามันหลายบ่
กระแตหมู่นี้นะครับก็มีหลายครับ
จากที่กระแต
หลายๆนี่ลดลงครับ
เป็นหยังยังลดลงกัน
กระรอกมันเพิ่มปริมาณกระรอก
อ๋อ
คือกระรอกมันกินกระแตได้ครับ
อ๋อกระรอกกินกระแตอ๋อมันจำกัดกันเอง มันนี่กระรอกเอง
กระรอกนี่หลายโอ้ย
ที่ยังที่กำจัดมันได้กระรอก
ผมก็บ่รู้หยังกันเพราะบ่ทำลายสัตว์บ่ทำลายสัตว์เนาะ
งูเด้ พวกงูพวกหยังบ่งูดีงูหยัง
งูก็มันบ่ทันดอกกระรอก
บ่
ครับที่ข้างหน้าก็เห็นเป็นต้นพะยูงครับต้นที่
นี่ต้นที่ 4,000
1409 นะครับซึ่งมีหลากหลายแห่งครับพี่น้องก็มีการเฮ็ด อันป้ายนะครับสัญลักษณ์ป้ายชื่อ นะครับแล้วก็ฝังชิป นะครับติดตั้งวงจรปิดเพื่อสิป้องกันการลักลอบนะครับ
โอ้พาเด็กน้อยไปกิจกรรมอิหยังแหน่อยู่แถวนี้
อีกจุดหนึ่งครับที่ผมอยากพามาเบิ่งก็คือต้นยางนาใหญ่ครับ ต้นยางนาอยู่นี่เป็นต้นยางนาที่ใหญ่ที่สุดครับ เป็นต้นไม้ที่นะครับคณะครูนักเรียนนะครับก็พากันมาเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะต้น
อืม แล้วคุณครูคนอื่นเขา ได้ร่วมเห็นคุณค่าผืนป่า
ยางนาใยแลหม่องนี้นะครับก็มีประวัติศาสตร์ความเป็น
ของเฮานำบ่
ส่วนใหญ่
มานะครับซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคน
มันบ่แม่นครูในพื้นที่
นะครับ
นะครับก็
อยู่นี่พอสมควรครับ
คันครูเก่าก็เจ้าก็เห็นคุณค่าอยู่แต่ว่าเด็กน้อยครูรุ่นใหม่ๆซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีเท่าใด
อืม มันบ่ค่อยเข้าใจหมองนี้ปานใด
แต่ว่าก็ แต่ว่าคันเขามาเขาก็เจ้าก็เขามานะครับ
อืม
มาร่วมกิจกรรมทุกครั้งครับ
ป๊าดกกใหม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ กกย่างใหญ่บ่เคยเห็นกกย่างใหญ่ใหญ่ปานนี้พอเถื่อ เห็นบ่ อีแม่ ตั้งแต่มานี่ผู้ใดบ่ได้เห็นกกย่างใหญ่ผู้นั้นบ่ได้โชคดีเด้
เห็ดตะไคร้ก็ออกหลายเลยครับแถวนี้ครับ
ตะไคร้ออกดี
เห็นบ่นี่
โยกกันจักหน่อยครับ
ผมว่า
ใช้สอนเดินเด้อ
อันผมขี่รถมาผมก็อยากจอดโอ้บ่แด่เล่าสถิตผมไม่บ่เบิ่งเล่านี่
โอ้ยแม่น
เป็นหลุมย่างครับหลุมย่างที่สมัยก่อนที่เขาเผานะครับ เพื่อเอาย่างเป็นหลุมย่างย่ายแร่ครับต้นย่างใหญ่ นะครับ ใหญ่ยังสูงสุดครับ นะครับต้นย่างใหญ่ยายแร่
นี่ครับฮอดแล้วครับต้นยางยายแลนะครับพี่น้องเองก็เอาผ้า นะครับจีวรของพระ นะครับมาล้อมไว้นะครับ8คนโอบครับ นะ8คนโอบเฉพาะคนมองนี้มองเกิดของเห็ดเลยนะครับเห็ดอัศจรรย์ครับ
เราเข้ามา ต้นไม้ไหมครับ ไปยังไปบุญจานออกมาตั้งถุงกี่คนกี่คน
ยับให้มันห่างๆสุดแขนอ่ะ
ตั้ง
เออ ไปแบบตาทุนไปอีกมันจะถึง
ไปอยู่บ่
มันบ่ถึงเลยค่ะมา
เอาต้องหาคนมาอีกเอามา
อาจารย์มาอีกโอ้แปดคนโอบบ่
ผมว่าท้ายลุงเข้าไปข้างหลังหรอก
อาจารย์เก๋
ได้พัฒนาเลยละ
เอ๊ะดีบ่ลูก
ได้ไหม
ถ่ายรูปดีบ่ล่ะฟัง
กดแล้วใช่ไหม
ติดไหมลูกติดถ่ายรูปด้วยนะ
ถ่ายรูปด้วย
ครับก็เป็นตาชื่นชมครับพี่น้องชุมชนป่าดงทำเลดอนใหญ่บ้านหนองบัวนะครับหมู่ที่5ตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่รักษาป่าผืนป่าไว้เป็นความอุดมสมบูรณ์ทางอาหารให้ลูกหลานได้ดูแลสืบทอดต่อไปและการคนส่องไพรมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับพบกับเรื่องราวดีๆใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจกับคนส่องไพรกับผมพิรชัยวงศ์เลิศครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ